คนที่ ลงมือทำเอง
ต้องถ่ายก่อน
ลงมือทำจริงเฮียช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าสิ่งที่เฮียสัมผัสได้คืออะไรบ้าง แล้วเฮียทำยังไงถึงได้เป็นอย่างนี้
คือก่อนหน้านี้นะครับปัญหาที่เราเจอหนึ่งแมลงเจาะลำต้นนะครับแมลงเจาะลำต้นทีนี้ได้
ค่ะ
ดีดีพัดมาครับที่พัดมาทำการ ผสมด้วย ห้าช้อนโต๊ะเลยครับ
5 ช้อนโต๊ะ
ครับต่อน้ำ5 ซีซี5 ต่อ 5ครับพูดง่ายๆ
5 ต่อ 5
ทาครับเราขูดออกมาทา
ค่ะ
นะครับ ต่อก่อนนี้จะมีรอยแผลรอบนะครับรอยแผลเขาจะออกลึก
ค่ะ
ทีนี้พอได้ทีดีซอยหรือว่าทีดินดีครับที่เป็นซิลิก้าชนิดเม็ดนะครับ
ค่ะ
เช้ามา50 กิโลกรัมคือ 2 กระสอบ
50 กิโลกรัม 2 กระสอบ
ต่อปุ๋ยสูตรเสมอเคมีสูตรเสมอ15 15 15 10 กิโล
10 กิโล
ผสมคลุกเคล้ากันครับตามอายุตัวนี้มันคือเกือบจะ2 ปีแล้วเราก็ใส่
1 กิโล
1 กิโลรอบต้นนี้ครับ สิ่งที่เราเห็นคือความอวบอ้วนของโคนต้นครับโคนรากโคนอะไรครับก็แผลตัวนี้ก็หลังจากที่
ค่ะ
ทาอยู่ 2 ครั้งทีรีพัทแล้วก็
พิธิพัฒน์
เริ่มจะหุ้มแล้วครับ แต่ที่น่าประทับใจคือนี่ครับดิน ครับเห็นไหมโคนต้นเขาจะ
พี่ไก่
อวบมาก
คือเมื่อก่อนเฮียไม่เคยเห็นโคนกับไอ้นี่มันเป็นตีนช้างโชว์แล้วมาใช่ไหมคะ
ใช่คือเราไม่ เห็นตีนช้างโชว์ก็เป็นรากยองๆแยงแล้วก็ตรงนี้จะไม่ค่อยแข็งแรงไง
ประตูประตู
มันไม่ใช่เป็นต้นเดียวนะ
ประตู
คือมันไม่ได้เป็นต้นเดียวสิ่งที่เฮียเห็นไหมไส้เดือนมาช่วยงานเฮียละ
ใช่ครับลงงานปุ๋ย
เรามาดูผิวของรากก่อนเนาะเรามาดูผิวของรากซิว่ามันเป็นยังไงมั่ง
ครับ
เนี่ยอ้าว ใครถ่ายนะคะนี่ค่ะ
นะครับ ดูไส้เดือนว้ายไม่ตกใจเลย
โอ้แม่ ไปก่อนลูก นี่นะคะดูครูดูสุขภาพของราก
โอ้ อวบอ้วนขาวใหญ่
เฮี
นะครับ
ยได้สังเกตไหมรากมันใหญ่ออกด้วย
ใช่ครับนี่แหละคือ
เมื่อรากใหญ่ลำมันต้องใหญ่นะคะมันจะแมทกันหมด
ใช่เห็นไหมครับ สังเกตเห็นเลยครับ
ขออนุญาตนะ
ชัดเจนมาก
ดินร่วนดีมากเลยค่ะอาจารย์
ขออนุญาตนะคะนี่เราจะเขี่ยให้ดูนะคะ ไม่มีเน่าไม่อุ้ยสดเลยเห็นไหมคะนี่สดเลย
อืม
สดเลย
อุ้ยรากใหญ่มาลึกด้วย
อืม
และไม่ใช่ต้นเดียวครับทุกต้นเลย นะครับ
เป็นทุกต้นที่เฮียใส่ด้วยใช่ไหมคะ
ทุกต้นใช่ครับทุกต้นที่รอบแรกใส่ได้จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีก
นี่ครับแผลเขา
อืม
จิมอยากให้คุณสัมภาษณ์แล้วคุยเองเพราะคุณเอาลงพื้นจะได้รู้จะไป
อืม
อันนี้เห็นไหมครับก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับตัวนี้เห็นไหมครับโคนเขาจะดินตัวนี้ดินถมนิดนึง อันนี้เราใช้เครื่องวัดครับเครื่องตรวจดิน เครื่องมือตรวจดินใช่ไหมอาจารย์
ดินร่วนมากดินนุ่มมากเห็นไหมคะสังเกตดินนุ่มมาก
อาจจะคุม
อ่า
โอ้มีไส้เดือน
ดินสูง
<laughs> มี
ได้เรียน
นะครับ
ไส้เดือน
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยพรวนดิน
ผู้ช่วยย่อย
แล้วแผลเฮียนี่น่าจะเป็นรอยแผลนั่นนะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เอาแผลมันตื้น
นี่รอยแผลเก่าถึงนี่ครับรอบเลยนะครับ
อ้าวเอาขอกล้องรอบตามเฮียหน่อยนะคะ
สังเกตนะแต่ว่าถ้าเรา นะครับอย่างน้อยก็เกือบ3/4ครับ
ลึกไปไหมเฮียประมาณนี้ได้ไหมคะ
ใช่ครับลึกจนเห็นเกือบเห็นนั่นแหละครับเปลือกต้น
นี่แสดงระยะเวลา ทีดีพัฒน์ทำงานจากที่เฮียพอก จนเฮียได้แบบนี้กี่วันคะประมาณ
ก็ตัวนี้น่าจะ3 เดือนกว่าแล้วครับเดือนกว่าแล้วจากตัวใครครับจากทีดีพัทนะครับ
เดือนกว่า กี่ครั้งคะเฮียทำไปกี่ครั้งคะ
ก่อนหน้านี้เราใช้ทีดีพั ททำช่วงแรกๆครับที่ได้มาทดลองครับที่ท่านดรให้มา
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งแล้วก็มาได้ของจริงมาก็มาลองทาอีก นะครับ
อุ๊ยนี่นะคะทุกท่านดูนะเราจะเดินตามรอยของเฮียที่บอกนะคะ เราจะมาดูว่ามันเนื้อเก่าหรือเนื้อใหม่ที่ค้างไว้มันงอกขึ้นมาจริงพาโวนอยกับกรดซิลิคอนไปกระตุ้นกันมาจริงหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ แค่เอาเล็บแทะเข้าไปนิดเดียวนะคะเป็นสีเขียวหมดแล้วใช่ไหมเฮียเนี่ย
ใช่ครับใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาตามรอยเดิมเขาเลย
อืม
เริ่มเป็นเปลือกแล้วครับ
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ
เห็นไหมครับ เริ่มเป็นเปลือกแล้ว
นี่คือ
เริ่มหุ้มขึ้นมาแล้ว
อิทธิฤทธิ์ของ
ทีนี้เราไปดูตัวที่มันชัดเจนเลยครับอาจารย์
มาไป
ตัวนี้
กบ
ต้น
อันนี้ก็
ถ่ายรูป
มะละกอสอน
แผลนะครับ
มั่งนะคะ
ทุกต้นแล้วก็ใหญ่ทุกต้น
แล้วก็จะมีคาด
เดี๋ยวหนูจะถ่ายรีบมาให้ดู
อยู่ใน ที่ ไม่ใช่อยู่ที่กล่องพี่นะอยู่ที่มือที่โต๊ะพี่นะโต๊ะเครื่องมือนะ
เลยมีคนบอกว่าถ้างั้นก็เอามะละกอมาปลูก
คุณไก่มาดูแผลคุณไก่จะได้ลงพื้นที่ได้ถูก
เห็นไหมครับนี่คือแผลเขา จริงๆต้องเอาน้ำมาล้างอย่าเห็นชัดเจนเนอะ นี่ครับแผลตัวนี้เหมือนกันนะครับ ต้นไม้นะครับท่านใดที่บอกว่าพืชป่วยหรือไม่ป่วยให้มาดูตรงนี้ครับ
พืชป่วยหรือไม่ป่วยดูราก
ครับหนึ่งก็คือเขาโดนรังแก จากแมงเจาะลำต้นนะครับก็เจาะฝูดเลย
เดี๋ยวนะเฮีย
นะครับ เพราะว่า 100% นะอาจารย์นะ
เนี่ยอ่ะเฮีย
ทุกต้นเลยนะ ต้นเล็กต้นใหญ่มีหมดนะ
เห็นชัดเลยละลางน้ำมันจะเห็นที่มัน
นะครับเห็นชัดเจนเลยครับนี่
เห็นไหมเฮียเห็นไหม
อันนี้ที่มันนูนออกมาจากแผลเดิมใช่
เฮียลองแคะหน่อยดิคะ
ที่มนูนี่ครับ
ไหมคะ
มันออกมา มันสร้างเซลล์
อืม
แคะดูสิว่า
เห็น
เห็นไหมเฮียจะแค่แรงเห็นไหมแค่นิดเดียวก็เจอเนื้อใหม่แล้วน่ะ
นะครับเจอแล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยหุ้มแล้ว
อืม
อ่ะภาค
หุ้มแล้ว
ใช่ค่ะเราเห็นเนื้อใหม่
สนามค่ะคุณนุชกับคุณไก่จะได้เห็นเลยเวลา
เนื้อใหม่ที่นูนออกมาเป็นการสร้างเนื้อเยื่อ
ไปตามงาน
ใช่ครับเป็นสารเนื้อเยื่อทดมาทดแทนรอยที่เป็นแผลเดิม
ต้นไม้ได้ดีมากเลย
นี่นะคะจะขออนุญาตแค่อย่างนี้นะว่า
อืม
นี่นะคะเจอเลยเห็นไหมคะ
อือฮึ
เนี่ยค่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวอีกสักเดือนมันน่าจะเต็มนี่แล้วเนาะเฮียเนาะ
ใช่ทีนี้ก็จะเกิดเท้าช้างขึ้นเหมือนต้นอื่นๆด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ตัวนี้ยัง
โอ้ยดีใจจังเลย
เห็นไหมดินร่วนมากเลยค่ะดูน่ะ
ดินนี่ก็ซุยมากเลยเนาะ
ดินร่วนมากเห็นไหม
โอ้โฮ
นี่เฮียแค่ใช้เล็บเสือขูดให้เป็นร่องเฉย
เสือเล็กๆด้วย
ใช่ครับ
ๆใช่ไหมคะ
นะไม่ใช่อันใหญ่นะ
เพื่อเวลาหว่านเม็ดไปมันจะได้ไม่กระเด็นกระดอนไม่ได้ตกคาอยู่ในร่องใช่
ใช่
ไม่ต้องเลี้ยงยุงเท้าไม่ต้องเลี้ยงยุงดำใช่ไหม
ไหมคะ
โอ้โหไม่ห่วงครับ
มีแต่เท้าช้าง
อืม
ใส่ไปกี่รอบแล้วคะถึงได้แบบนี้ใส่ไปกี่รอบคะ
นี่ อันนี้เนี่ยคือ อันนี้รอบเดียวนะ
รอบเดียวแล้วฉีด
โอ้
หมายถึงว่า
ทีดีโกกี่รอบคะ
ทีดีโกนฉีดหลายรอบอยู่ครับทีโกนสุดที่7 วันอยู่ ก่อนหน้านี้
ต้องฉีด
ฉีดทีดี
มาดู
ด้วย
โกทุก 7 วัน
ตัวนี้ครับทีนี้ครับที่ผมชัดเจนมากนี่ครับตัวนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะสละแล้วนะครับตอนแรกนี่ครับ
อ๋อ
ที่เราจะทิ้งแล้ว
ก็จะนิ่งเหี่ยวเลยนะครับจริง มันเข้าไปถึงกันเยื่อเนื้อไม้แล้วนะครับอาจารย์
ผิวของแกนไม้
ใช่ครับทีนี้นี่ครับสังเกตว่าจากนี้อาจารย์นี่ครับระยะเวลาเดือนหนึ่งนี่ครับอาจารย์เห็นไหม
นี่คือเซลล์ใหม่
เนี่ย
ปูดใหม่
นะคะเนี่ย
นี่เซลล์ใหม่ของเขานี่ครับเดือนหนึ่ง
ขึ้นมาใช่ค่ะ
นี่เซลล์ใหม่เซลล์ใหม่ดูเซลล์ใหม่นี่
นะครับ นี่เซลล์ใหม่เขา
ดูนี่ดูเอากล้องใส่เข้าไปนี่เซลล์ใหม่นี่เนี่ย
เห็นไหม นี่คือชัดเจน
เหมือนแผล
นี้เราก็ฉีดพิเศษหน่อยเอา ที่ดีพัด ฉีดพิเศษหน่อยตัวนี้
อืม
ฉีดบ่อย
อืม
อาจจะคือต้นที่เราพูดต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอาการโคม่า
ค่ะ
อืม
ครับเราก็ดูแลเป็นพิเศษหน่อย
ขอดูรากอากรากต้นที่เคยโคม่ามาหน่อยสิคะ
นะครับต่อไม้ ไผ่
นี่ไง
รากกำลังจะสมบูรณ์ขึ้นใช่ไหมครับ
รากกำลังจะขยายนะคะ
อืม
นะครับ
เนี่ยเรากำลังจะได้รากกลับมา
แต่ว่ารากสังเกตว่าทางนี้คือไม้ไผ่ปักตรงนี้ครับไม่มีราก
ใช่ไหมคะแต่ตอหักคาด้วย
ราก ต่อครับ
เป็นไปได้ไหมว่าถ้าเราจะช่วยเอาออกเพื่อที่มันจะได้
เปิดช่องเหรอเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยเอาเสียม
มัน ตารากทางโน้นถ้าเฮียใส่ทีดีเดี๋ยวมันก็จะแตกตารากใหม่มา
แต่ก็เกิดอยู่ครับแต่เป็นรากเล็กรากเล็ก
ได้รากแขนงแบบนี้มันจะไม่เกิดละมันดันไม่ออก
ใช่รากขึ้นแขนงใหญ่ไม่เกิด มันมาเกิดฝั่งนู้น นะครับ
ดูว่าจิ๋มสับแล้วตรงไหนจมตรงไหนแค่นี้ตรงไหนแค่นี้นะ
อืม อันนี้ลงนิดเดียวอันนี้ไม่ลง
นี่นะ ออกแรงเท่ากันนะคะเรียกออกแรงเท่ากัน
อันนี้ไม่ลง โอ้ บุบเลย
มาดูตรงนี้ทีครับเหมือนกันครับตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้เจอสองชั้นครับ
เดี๋ยวมาเจอต้นต่อไป
เราจะไปดูต้นต่อไปนะคะ
ตัวนี้สองชั้นนะครับ
ที่มีปัญหาเป็นแผล
อันนี้อาจารย์ดูผิวที่ทาทีดีพลัสไว้เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นจากการเจาะ
ค่ะ อันนี้พ่น
ของ
เดี๋ยว
ไว้หรือ
แมลง
ทา
ทาไว้
จากด้วงหนอนนะคะ
เลยค่ะทา
อืม
สีนี้คือทา
อันนี้ดูผิวต้น
ขอโทษ
ที่ทาทีดีพลัส
ที่เฮีย ทาทีดีพัทไว้
อันนี้ทาครับอยู่ครับโอ้ยมดกัด
ทาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ทาทีดีพลัส
ใช่ครับอันนี้ทา
ผิว
ดู
ดู
สวย
เฮียดู
จากสี
มากเลย
สุขภาพผิวก่อน
ใช่เนี่ยคือดู
ผิวเนียนเลยนะ
มันจะมี ผิวเขานะครับตัวนี้ทีนี้อาจารย์มาสังเกตตรงนี้นะครับมีสองแผลนะครับแผลเขา
ขาวนวลเนียน
แผลบนก่อนนะครับอาจารย์มาดูแผลบนก่อน แล้วนี้ครับรอยที่ปูดออกมานี่
อืม
อาจารย์ขอ โอ้ยโอ้ยมดกัด
อืม
นี่ครับ แผลปุ๊บนี่ครับ
อืม โหเป็นตัว
ค่อยๆปูดมา
S เลยนะน่ะ
คล้ายๆกับว่าแทบจะไม่มีทางไปเลยครับน้ำเลี้ยงครับ
อืม
ตัวนี้ นี่สองหน้าเลยนะครับแต่
อืม
ยังสวยงามเลยลำยังสวยเลย
อันนี้นี่ขนาดเป็นทั้งสองด้าน
อ๋อ เฮ้ย
สองฝั่ง
เลยเนาะ
ลำปลายมันก็ออกด้วยนะเฮียสังเกตไหม
ใช่ใช่ทั้งหน้าบนแล้วครับนี่ครับสังเกตอาจารย์สังเกตทีนี้ครับ
มันไล่ไปเป็นไซส์เป็นดุ้นอย่างนี้เลย
เสมอกันขึ้นไปเลย
รอยเก่าเขานี่ครับ นี่เขายังนั้นอยู่ ตัวนี้ก็ต้องฉีดอีก นะครับ ตัวนี้จะเจอนั่นหน่อย
นี่คราบแร่ยังอยู่นั่นน่ะ
อันนี้คืออะไรผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันกินเยอะขนาดนี้
อ้าว เฮีย
ครับ
เชื้อมันจะกินมันถึงนี่เฮียโชคดีนะที่มันไม่กินตัวนี้แล้วทะลุเข้าหาท่อลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารนะ
ผมไม่คอ ครับ
ดียังไม่ถึง
มันกินได้แต่เปลือก
มันแค่กินเขาเรียกผิวแกนไม้อันนี้เปลือกไม้เนาะ
อืม
เปลือกนอกมันเนาะ
เปลือกแล้วก็ที่มันก็จะมีผิวแกนไม้พอแกนไม้ในแก่นไม้น่ะคือท่อลำเลียงน้ำลำเลียงอาหาร
เปลือกในเปลือกนอกเปลือกใน
แต่ถามว่าอันนี้มันก็คือระบบดูดซึมเหมือนกันนะคะ
อืม
คือนั่นแหละ
อุ้ยน่าดีใจอ่ะแบบ
เราดูแค่
มันอวบอึมอ่ะ
เห็นไหมดูเม็ดดูรากเขา
เราดูดินเนี่ยเนาะมันรู้เลยว่าพืชทุกพืชถ้าได้ดินอย่างเงี้ยมันจะงาม
ขนาด เขามีปัญหาเลยครับ
นี่มันเห็น
นะ
ใช่ดินงามขึ้นมากแตกต่างเลยค่ะดินเนี่ย
เขารอย นี่คุณนุชดูรากดูสุขภาพของรากนี่เห็นไหม
ครับ
นี่อันนี้อาจารย์จะขูดให้นี่เห็นไหม
ไปดูนู้นครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
นี่แหละขนาดว่าตัวนี้โดนรบกวนนี่อาจารย์ที่มันขึ้นมาเห็นไหมครับ
นี่
ผิวที่ขึ้นมานี่
อ่ะเรามาดูผิวกันกล้องตัวไหนโค้ดคะ
มันอวบขึ้นมานะครับ
นี่เนี่ย
ครับ
นี่คือเนื้อที่กรดซิลิคอนกับฟลาโวนอยด์ไปกระตุกออกมานะคะเนี่ย
ครับใช่
เรามาดูซิขออนุญาตจิกนิดนึงโอ้ยนี่เฮียนิดเดียวเองนะเนี่ยจิกนิดเดียวเองนะเนี่ยเห็นไหม
มันกำลังขึ้นมาเรื่อยครับกำลังขึ้นมา
นี่คุณนุชอาจจิกฝั่งนี้ให้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ อ่ะจิกเยอะๆหน่อยก็ได้
อืมเขียวเลยค่ะอืม
เดี๋ยวให้เฮีย ให้เฮียทาใหม่
นี่แหละ ซึ่งสองต้นนี้จะเจอโดยเฉพาะต้นนี้อาจารย์นี่ครับนี่ครับ ใบเพิ่งจะแตกยอดนะครับ เห็นไหมครับใบเขาจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับที่ผ่านมาใบเขาจะเป็น
นั่นใบใหม่ที่ได้มา
เป็นแบบเป็นรอยจุดๆใช่ไหมอาจารย์เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับตั้งแต่โดนแผลตรงนี้ พอเราใช้
เฮีย
ตัว ซิลิคอนเข้าไปแล้วก็นะครับ
ตอนนี้เฮียใช้กี่ซีซีอยู่คะ
ตอนนี้ใช้5 แล้วครับต้นใหญ่ๆ
2 จะรู้เลยว่าจะขอเฮียเพิ่มเป็น5ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
เพิ่มแล้วครับต้นไม้ใหญ่
เซลล์มันอันนี้แล้ว ไม่
ไม่อยากเห็นอยู่ค่ะ เป็นหัวหอม
เฮีย ไอ้ที่เฮียผสมไปแล้วสูตรเสมอ15 10ที่เฮียใส่ไปมันถูกบ่มไว้มันก็เลยอันนี้ถ้าเฮียอยากอันนี้ปุ๊บเฮียต้องห่อหัวห่อท้ายนะคะ
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
พอกแล้วก็มัดหัวมัดท้ายเหมือนทอฟฟี่เลย
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็
แค่นี้ก็โอเค
งาม
โอเคแล้วไง
แล้วใช่ไหม
งามมาก งามปลาล่ำปลาเหลือ
นะครับเนี่ยมียิ้มให้ด้วยนะครับมองสายตาหวานแป๋วด้วยครับโอ้ยขอบคุณนะคะไม่เห็นไหมเนี่ย
ตาลำเปลือ ไหนคะ
เขายิ้มให้แล้ว ขอบคุณนะคะ
ยิ้มด้วยสายตา
ยิ้มยิ้มทุกที่เลย
เฮ้ยคุณนุชยิ้มจริงด้วยวะ
จ้ะ แม่พยุงเขายิ้มให้ อาจารย์ดูผิวเขาเนี่ยทาทีทีพลัสเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมนี่ทาทีทีพลัสนะเนี่ย
ขออนุญาตหน่อยนะ นี่ดูผิว
นี่รอยจากทาทีทีพลัส
ดีมากสุขภาพผิวดี
อันนี้ก็
ลูกสาว
มาก
3
ลูกสาว
ใช่ทา
เฮ้ยลูกสาว
ลูกสาว
โลชั่นให้
เฮียตองสวยอ่ะเฮียตอง
ลูกสาวผิวดีมากเลย
โอ้เขียวปิ๊บเลย
เฮียตองดูลูกสาวเฮียซิ
จะเข้า3
จะเข้า 3 ปีนี้ค่ะ
เนี่ย
โอ้โห
ถ้าจะครบ3 ปีคือสิงหา
อ๋อ มันก็ใกล้แล้วเนาะ
จ้ะ
สวย
ครับ
อืม
ผิวก็ดีด้วย
หอมไหมคะกลิ่นดี
อ่ะ
ครับ
ไหม
คุณไก่มาจิกนี่เราคุณไก่
ลำต้นก็ตรง
แต่ว่าเอ้ยไม่ใช่ดิ3 ปีไหมเพราะว่า
ดมดู เนี่ย
ค่ะ ปีนี้เลยค่ะ
เราปลูกสิงหาไหม
แกะที่เดียวกัน
ค่ะค่ะ
ขออนุญาตพ่อแม่ป้าป้ามามา
ไหม
เอาป๊าป๊ามาม่าดมเลย
อืม
นู่น
อืม
มัน
เห็นไหม
นะ
สวย
กลิ่นมันฉุนขึ้นนะอาจารย์เมื่อก่อน
สวยเลยอ่ะ
ใช่
ดมมามันแค่ต้องดมเข้าลึกๆอ่ะ
โอ้ตอนแรกน่ากลัวกว่านี้อีก
หรอ
ตอนแรกคิดว่าจะตัดนะ
ใบ หรอ
อาจารย์
อ๋อตรงนี้
ฮะ
ข้างบนข้างบน
ตอนแรกผมว่าจะตัดเลยนะตอนแรก
ข้างบนอาจารย์ตรงแฉกแฉก
แต่พอมาโอเคแล้วก็มาลองต้นนี้แหละคือ
อาจารย์ขึ้นดิ ยัง
ไม่เสยกล้องขึ้น
เสยกล้องขึ้น
ได้
คนนู้นถ่ายดีกว่าคนนู้น กันพลาดอาจารย์ดาว
แกชอบถ่าย
ลายมันจะเกิด
ชอบพลาดใช่ไหม
แล้วมันไล่วางขาเราขึ้นไง
เป็นวงตามรอยตานั่นแหละ
หยุดพอดได้นะอาจารย์ดาว
นี่ นะครับตอนนี้
วง
หยุดพอดได้
ตอนแรกผมว่าจะตัดแล้วนะ ตัดให้เขาแตกยอดใหม่ตอนแรกคิดว่าแต่ใช่พอดี
คิดว่าจะตัด
อาจารย์
ท่านดร.สมิธให้ตัวทดลองมา
เห็นตารอยตาตรงนี้ไหม
อ๋อ
ค่ะ
ได้ให้
ทดลองมา
เพราะว่าไอ้
ชีดิพัฒน์รุ่นแรกมาทดลอง
รุ่นแรกมาทดลอง
ลายมันอะ
ก่อน
มาครับก็เลยทดลองได้
วงของลายแก่นมันอะมันจะเกิด
มีครูตัวนี้เป็นครูใหญ่
ตรงนี้เป็น
ตามตา
รองศาสตราจารย์ข
ครับของสวนแล้วครับ
องพวกเราของสวนเรา นี่เฮียขูด อันนี้มันจะเหมือนอาการคือบ่มเง่าชวนชมนะคะ
นี่ครับ
ผมอ๋อใช่
อาจารย์ดูรากอาจารย์ดูรากเขา
เดี๋ยวเรามาดูรากสิ
ดีเราไม่ได้
รากฝอย
เฮ้ยรากเด้งอ่ะเฮ้ย
ติดตาม รายชื่อทั้งหมด
นะครับ
เห็นไหมรากเด้งอ่ะ
ของเราน่ะ ที่เราตั้งแต่ออกบูธแล้วก็
ก็
อาจารย์ดาวดูนี่รากเด้งเห็นไหมสวนเหมือนสวนไหนที่เราไปมาสวนคุณก้อยมันก่อนเนี่ยรากเด้งเนี่ย
จ้า
ตัวนี้จะเข้า2 ปีนะครับโซนนี้
ห้องลง
อ๋อส่วนหนึ่งสามใกล้สามตัวนี้ใกล้
ตอน รอบแรกจะปลูกมาแถวนี้ครับอันนี้ผมมีภาพตอนปลูกอยู่ ตอนปลูก
นะ
จ้าเข้าใจค่ะ
เนาะ เนี่ย
ดูแลเลยตอนนี้อยู่สวน
ถ้าบำรุงเนาะไอ้ตามัน
รากลอย
เนี่ย
ขยายแล้วมันเกิดแก่นเป็นลายสวยเลย
อืม
เนี่ยอย่าขูดแรง เสียดายราก
มันเป็นไรรากเขาเหมือนกับบีผมแหละ
นั่นแหละแต่ว่าเฮียกระชากแรงไปไงมันขาดไงผมขาดไง
มัน
ไม่ของขาดเราจริง เขาจะได้กระตุ้นใหม่เออแสบตา
เหงื่อเข้าตาเลย
นี่เฮียดูนะรากที่มันไม่สมบูรณ์นะเวลาทำอย่างนี้มันจะไม่เด้งดึง
ทำไมไม่ใส่หมวกกันสักคนเลยเนี่ย
นี่มันจะไม่เด้งดึงนะเนี่ย
เอาเหรอมาลงเลยเดี๋ยวไปเอาหมวกมาให้
คุณนุชมานี่ก่อนไม่ต้องแล้วร้อนขนาดนี้แล้วนี่คุณนุช
ใช่
มาดูรากซิลิก้าเร่งดึง
โอ้โห
เด้งดึงเด้งดึง
วิดีโอ
เด้งดึง
เขาจะไม่ค่อยเน่าปลายรากนะครับ
เนี่ย
เนี่ยค่ะ
สมบูรณ์ไหมครับ
เห็นไหมรากฝอยอยู่ครบ
เป็นรากที่เกิดมาใหม่นะคะ
ที่รากฝอยยาวนะครับไม่ใช่รากฝอยสั้นนะครับยาวมาถึงนี้นะครับเห็นไหมครับ
อืม
เกิดมาใหม่นะคะเนี่ย
นี่
ปกติแล้วรากฝอยถ้าออกมาขนาดนี้มันจะดำนะครับปลายมันจะดำ
ใช่ค่ะ
อืม
ที่ก่อนที่เราเห็นมัน
ก่อนหน้านั้น
นี่ดูนี่เด้งดึง
คล้ายๆกับว่าถ้าเป็นผมก็คือผมร่วงแล้วแตกปลายแล้ว
อ่ะคุณนุชดูนี่นะ
ลองรูดดูครับยังขาวอยู่นะครับถึงจะขอบดำนะครับลองดูนะ
เนี่ย
โอ้ 3-4
โอ้ยดูดิ
นะครับเห็น
แฉกดูนะ
ดูดิเนี่ย
แตกมา
ดูที่
ไอ้
แตกใหม่
มันแตก
ที่แตกมาเนี่ย
แตกใหม่แตกใหม่
ซูมไปอีกซูมไปใกล้ๆให้เห็น
แตกตรงปลายยังขาวเลยนะคะ
โอ้ยน้ำเนี่ยน้ำความเป็นความดิบของรากยังออกมาอยู่เลยเห็นไหม
มัน มันดินดีดินร่วนซุยเนาะ
นี่
อ้าวยังมีเม็ดให้ซูมให้เห็นอยู่นะนี่
จางไก่
เพิ่งโรยเมื่อเช้าหรือเปล่า
อันนี้เพิ่งใส่ที
อ๋อ
เพิ่งใส่เมื่อเช้า
ตัวนี้เพิ่งใส่ตัวทีดีซิลิก้าเม็ดเนี่ยดินดีนี่ตัวรอบนี้แต่ก่อนหน้านี้คือใส่ทีดีซอย
อืม
ทีดีซอยคลุกกับดินทองดี
อ๋อ
ใช่คุกที่บ้าน 100 กิโลค่ะ
ใช่พวกดินทองดี โอเค
กบนะกบนะ
ครับ
เห็นความเด้งดึงของรากยังบรูปนี่โอ้ยเฮียสั่งผมแม่เร็วแรง
จ้า
เฮียเขาบอกเขาทำสาวรากไปในตัว
อืม
จ้า
ใช่ครับ
เขาเริ่มรู้เทคนิคเยอะแล้ว